ดูนั่นสิ
空にあるあれが
บนฟ้านั่นก็คือ Jade Chamber
軍玉閣だ。よし、
เอาละ
お前の言う通りに、
งั้นก็ทำตามที่เธอบอกแล้วกัน
ま
พวกเรา
ずはもう奇襲機の近くまで来てたんだな。
เดี๋ยวก่อนเธอดูข้างล่างสิ ดูเหมือนเราจะอยู่ใกล้กับกุยจงบาลิสต้าล่ะ
そうだ、
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
う
Paimon มีไอเดียใหม่ด้วยนะ
ん、いいアイディアを奇襲機でお前を上に飛ばそうか。
เราลองใช้กุยจงบาลิสต้ายิงเพื่อส่งเธอขึ้นไปดีไหม ปังเข้าไป เอ้า
止まれ。
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
何者だ。
พวกเธอเป็นใครถึงกล้าบุกรุกเข้ามาในสถานที่สำคัญ
勝手に用地に入り込むとは。
บุกรุกเหรอ ก็แค่ผ่านมาเฉยๆน่ะ
そうだそうだ、
นั่นสิ นั่นสิ พวกนายพูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
わけがわからないぞ。オイラたちは招待されてここに来たんだ。
พวกเราเป็นแขกที่ถูกเชิญมาที่นี่เชียวนะ ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ล่ะ
そんな風に。あ、いや、
ไม่สิเดี๋ยวนะ
待った。
หรือว่าหนิงกวงจะวางแผนเอาไว้
まさか凝固わざとか。軍玉閣に招待するふりをして、
เธอแกล้งทำเป็นเชิญพวกเรามาที่ Jade Chamber
実はここに来たオイラたちを捕まえるつもりなんだ。
แต่จริงๆแล้วให้กองทหารมิลลิตดักจับเราที่นี่ ยังไม่ได้อธิบายเรื่องคำเชิญให้พวกเขาฟังเลยนะ
ああ、
ฮึ
怒ったぞ。
โมโหแล้วนะ
そこの兵士、
ทหารที่อยู่ตรงนั้นทั้งหมด
おとり捜査反対、
คือกับดักงั้นเหรอ
卑怯だぞ。
ช่างหน้าไม่อายซะจริง
何を、
อะไรนะ
普通に仕事しているのに卑怯とは。
พวกเราเฝ้ายามรักษาการตามปกติ นี่มันหน้าไม่อายตรงไหนกัน
意味がわからない。
ไร้สาระ
とりあえず捕まえるぞ。
ก่อนอื่นต้องคุมตัวบุคคลน่าสงสัยก่อนแล้วค่อยว่ากัน
来るぞ。
มาเลย
やってやろうじゃないか。
จะจัดการให้ราบคาบเลยล่ะ เอามีเรื่องกับทหารซะงั้น อุ้ย เอาของจริงเหรอเนี่ย
熱々でしょ。
はっはっふっとふっふっふっはっはっ、しびれなさ、逃がさないわよ。うがちなさい。ふっ。
พายุไฟฟ้า อุ้ยมากันเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนะ เปียกน้ำแล้วก็จัดการนี่ฮะ
早く投降しな。
เอื้อ
消えるんだ。
เหล็กเวฟหนึ่งสิ ใช่ไหม
やっはっ
ปึ๊บ ปึ๊บ
と
ปึ๊บ ปึ๊บ เวฟสุดท้าย
師匠の技を食らいなさい。はっやったっ、料理の時間だよ。ふっやったやや。風と共に去れ。
ไปเล ยพายุไฟ เรียบร้อยทหารหมดเกลี้ยง
やめなさい。
หยุดนะ
何事？
นี่มันเรื่องอะไรกัน
国政様、この不審者たちが奇襲機に何かしようとしています。
ท่านเคชิงเจ้าคนประหลาดสองคนนี้จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นและดูเหมือนจะมีแผนการบางอย่างด้วย
誰が不審者
และไหนว่าใครเป็นคนประหลาดน่ะ ข้าแค่หาเส้นทางที่ไป Jade Chamber น่ะ
ん？軍玉閣？
พวกเธอจะขึ้นไปเจดแชมเบอร์งั้นเหรอ
君たち何者？
พวกเธอเป็นใคร
招待された客人で
เราคือแขกที่ถูกเชิญมาและต้องการพบกับหลี่เย่ชีซิง
リーユエ七星を探してる。そっちは？
ว่าแต่เธอล่ะเป็นใคร อ๋อ
ああ。
บังเอิญซะจริง
奇遇ね。
ฉันก็คือหลี่เย่ชีซิงไงล่ะ
私がそのリーユエ七星よ。
ฮะ
私は国政
ฉันชื่อเฮอชิง
リーユエ七星
หนึ่งในยู่เหิง
ユーヘン。
แห่งหลี่เย่ชีซิงน่ะ
旅人、
ฉันรู้เรื่องของเธอนักเดินทางเธอคือแขกของหนิงกวงใช่ไหม
君のことは知ってるわ。行幸の客人よね。
คิดไม่ถึงว่าจะมาเจอในเขาแบบนี้นะ
まさかここで会うとは。
ว้าว ฉันก็คิดไม่ถึงว่าจะได้เจอคนที่รวยล้นฟ้าในป่าร้างแบบนี้
こんな荒野でお金持ちと会えるなんて思わなかった。
壊れた天候古城園の奇襲機が
กุยจงบาลิสต้าในเทียนเหิงพาสนั้น
一夜で修復された。
มันเสียน่ะ แต่ก็ได้รับการซ่อมแซมภายในชั่วข้ามคืน
私がここに来たのはそのことを調べるためよ。
ทีแรกฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะมาตรวจสอบน่ะ
この洗顔軍たちがいるのも
กองทหารมิลลิพวกนี้แค่เฝ้ารักษาการแถวๆนี้ไม่ได้มาจับคนหรอกนะ
現場を守るためだけだから。
誤解だったんだな。
ที่แท้ก็เข้าใจผิดเหรอ
はい、
คิดไม่ถึงเลยจริงๆนะเนี่ย
全く思いつかなかった。
มันไม่ใช่เรื่องที่ทายยากสักหน่อย
そもそも
พูดถึงเรื่องที่มนุษย์สามารถซ่อมกลไกที่ท่านเซียนสร้างได้นั้น
仙人の作った装置を直せる凡人がいるなんて七星にとっては不思議な話よ。
แม้แต่ทีซิงเองนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใหม่มาก
ひひん、それはな。
นั่นมัน เราก็แค่ทำงานนิดๆหน่อยๆนะ
あ
เอ๋
あ、そうだ。幽閉様は
จริงสิ ท่านยู่เหิง
天チュエン様がオイラたちを招待した理由を知ってるか？
รู้ไหมว่าทำไมท่านหญิงเชียนเชียน ถึงเชิญพวกเรามาที่ Jade Chamber ล่ะ เรียกฉันว่าเคอชิงก็พอ
国政でいいわ。そうね。彼女が君を呼んだのは
ฉันว่าที่หนิงกวงนัดพวกเธอมาเจออาจจะเพราะต้องการให้ฮีโร่ผู้ช่วยเหลือมอนสแตดนั้น
モンドを救った英雄に中立を保っていてほしいからだと思うよ。
เป็นกลางบ้าง
完全に
อย่างน้อยก็อย่าเข้าข้างเซียนไปซะหมด
仙人の味方にならずにね。
別に誰
เราไม่ได้อยู่ข้างไหนนะ
かの味方でもないよな。
พวกเราเคยคุยกับท่านเซียนเหล่านั้น
あの仙人たちだってリーユエを守ろうとしてるし。
พวกเขาเตรียมจะปกป้องหลี่เย่ด้วย
その守るは
ปกป้องที่เธอว่าหมายถึงความเย่อหยิ่ง
上から目線の傲慢のことかしら？
และวางอำนาจบาตรใหญ่นะเหรอ เอ๊ะ
君たちは凡人。
เพราะพวกเธอเป็นคนธรรมดาที่พวกเขาให้การคุ้มครอง
彼らの守る対象だから、
ดังนั้นพวกเขาไม่มีทางที่จะมองว่าเธอเป็นนักฆ่าที่ลอบสังหารเทพเจ้าหรอก
彼らは君を神を殺せる資格だとは思わないでしょう。
だから行幸が現場を封じ、
พวกเขาคงจะคิดว่าการที่หนิงกวงปิดล้อมที่นี่
民を取り調べて
ซักถามชาวเมือง
刺客を探すなんて命令を、
ไล่จับมือสังหาร
彼らは
สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่มีประโยชน์
何かを隠すための方策だと思ってるんでしょうね。
หรือกำลังปกปิดอะไรอยู่ เพราะงั้น
そう。
บอกตรงๆเลยนะ
彼らは私たちを
พวกเขากำลังดูถูกมนุษย์
軽蔑してるわ。確かにそれも一理あるかも。
ที่เธอพูดก็ฟังดูมีเหตุผลนะ
でも
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอชาวหลี่เย่
徳政みたいな仙人を敬わないリーユエ人は初めて見た。
ที่ไม่นับถือเทพหรือเซียนอย่างเธอเลยนะเนี่ย
時間の概念が薄いだけで敬えと？
ฉันควรจะเคารพแนวคิด และความเย่อหยิ่งผยองในใจที่มีต่อมนุษย์ของพวกเขา
彼らは凡人に対して傲慢だから、私たち七星にしばらく手は出してこないでしょうね。
ที่ยังไม่ลงมือจัดการกับพวกเราจีซิงอย่างนั้นเหรอ
いい、
ช่างเถอะ
今のは忘れて。
ฉันไม่ควรจะพูดถึงท่านเซียนแบบนี้
敬わないは
การไม่นับถือเทพหรือเซียน
あくまで私個人の心情だから。
มันเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวของฉันเท่านั้น
行幸はそんなこと言わないわ。
หนิงกวงไม่มีทางพูดอะไรแบบนี้หรอก
とにかく
แต่ฉันยอมรับว่าการกระทำของเหล่าเซียนในครั้งนี้
今回彼らの行動は十分自制があるものだと認めるわ。
ทำได้ดีเลยทีเดียว
帝君の殺害は
การที่ท่านราชาถูกลอบสังหารนั้น
尋常じゃない。こんな事態を前に
เป็นเรื่องที่ไม่ปกติ
彼らは直接攻撃してくるのではなく、
เมื่อเจอกับสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาเลือกที่จะเรียกรวมเหล่าเซียนเพื่อประชุมแทนที่จะมาที่นี่โดยตรง
他の仙人を招集して話し合うことにした。思いのほか理性的ね。
ช่างมีอารยธรรมจนน่าประหลาดใจซะจริงๆ
意外だわ。
พอมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมเนี่ย
行
หนิงกวงน่ะ
幸はね、何でも交渉で解決しようと思ってるけど、
ในสายตาของเธอแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรก็สามารถเจรจาได้
それは詭弁だわ。
แต่นี่คงเป็นไปไม่ได้หรอก
仙人の時代は終わった。
ยุคของเซียนนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ถ้าแม้แต่หลี่เย่ชีซิงยังไม่กล้าเผชิญหน้า
リーユエ七星さえもそれを受け入れなければ、
แล้วอนาคตของหลี่เย่จะทำยังไง
リーユエの未来はどうなるの？うわあ、また大胆な発言だ
เป็นประโยคที่กล้าหาญมากๆอีกแล้ว
な。まあ、話は以上よ。
ที่พูดก็จะมีแค่นี้แหละ
ここまで話すつもりはなかったけど、
อันที่จริงฉันไม่จำเป็นต้องพูดมากขนาดนี้แต่คงเป็นเพราะเธอเป็นผู้ฟังที่ดีนะ
君はいい聞き手よね、旅人。
นักเดินทาง
さあ、
เอาล่ะ
軍玉閣に行きなさい。
พวกเธอควรไป Jade Chamber ได้แล้ว
ちゃんと時間を守ってよ。
ไปให้ตรงเวลาล่ะ เพราะตารางนัดของหนิงกวงน่ะ
行幸に会いたい人はたくさんいるんだから。
ยาวไปถึงปีหน้าแล้ว
リーユエの富豪たちにとって
นักธุรกิจที่ร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของหลี่เย่ต่างมองว่าการได้ขึ้นไปยังเจดแชมเบอร์
軍玉閣に登ることは最高の栄誉よ。
ถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่สูงสุด
なんたって
ทุกคนล้วนนำของขวัญสุดหรูมาด้วย
メリットしかないもの。
เพื่อแลกผลประโยชน์บางอย่างจากหนิงกวง
メリット？
ผลประโยชน์เหรอ ไพมอนเรากำลังคุยกันเรื่องซีเรียสอยู่นะ
でも
แต่ว่า
そうだ、
จริงสิ การมอบของขวัญเมื่อพบกันเป็นวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของหลี่เย่แต่เราไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์นะ
手土産もリーユエの文化だぞ。メリットのためじゃない、リーユエの伝統文化のためだぞ。
เราแค่เคารพวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาของหลี่เย่น่ะ ดูท่าทางไพมอนสิ
まあまあ、
เอาละเอาละ พวกเธอก็ค่อยๆคิดแล้วกันว่าจะให้ของขวัญอะไร
手土産は後でいいから、まずは軍玉閣に行く方法を教えるわ。
ฉันจะบอกวิธีไปเจดแชมเบอร์ให้ก่อน
本当はここに来なくてもいいの。
จริงๆพวกเธอไม่จำเป็นต้องมาที่ภูเขาเมาเทียนเหิงหรอกนะ
リーユ港に戻って
กลับไปที่หลี่เย่แล้วไปหาผู้นำทางที่
別海邸で案内人を探せばね。
ยูไห่พาวิเลียนจากนั้นก็
それから。では
ฟังเคอชิงอธิบายถึงวิธีการไปที่ถูกต้อง
また会いましょう、旅人。
อย่างนั้นไว้พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะ นักเดินทาง
うん、あの幽変は仙人を敬わないけど、あっさり
ถึงแม้เหิงท่านนั้นจะไม่นับถือเซียนแต่ฉันว่าเธอเป็นคนที่อาถรรพ์มากเลยทีเดียว
した人だな。
ฉันเห็นด้วยกับบางส่วนที่เธอพูดนะ
そうだ、
จริงสิว่าแต่จะให้อะไรเป็นของขวัญในการพบกันของหนิงกวงดีล่ะ
凝光への手土産はどうする？
ฉันขอคิดก่อนนะ Paimon เปลี่ยนไปสนใจเรื่องของขวัญอีกแล้ว
そうだ、
จริงสิ เมื่อคืนฉันฝันเห็นขนมสุดวิเศษที่ไม่มีอะไรเทียบได้อย่าง
昨日夢で素敵な料理を思いついたんだ。
sugar frost slime ด้วย
その名 もアイシングスライム。
ฉันว่ามันเหมาะกับคนที่ฐานะร่ำรวยและมีชาติตระกูลอย่างหนิงกวงสุดๆเลย
凝光みたいな大富豪にぴったりだと思うぞ。それを手土産にしようぜ。
พวกเราใช้ขนมนี่เป็นของขวัญแล้วกัน แล้วสูตรอะ
ない。
ไม่มี
でも
แต่
ピキーって感じでやればいいぞ。
ถ้าตั้งใจทำด้วยความรู้สึกว้าวก็ได้แล้วล่ะ
まずは材料だ。
รีบไปรวบรวมส่วนผสมกันเถอะอย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่เลยความร่ำรวยกำลังรอเราอยู่
急げ、栄光と富が待ってるぞ。
โอ้โห ขนมอะไรครับเนี่ย ใช้สไลม์เหรอ อ้าวว่าแล้วต้องไปหาวัตถุดิบจริงด้วย ต้องไปเอาดอกไม้น้ำแข็ง นะครับ แล้วก็ อะไรวะ สไลม์เหรอ ต้องไปเอาสไลม์ด้วย เอ๊ะ ตรงนี้ทำไมคุ้นๆ บ้านร้าง อ๋อ นี่ไงสไลม์ ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าถูกแล้ว ว้าวดูสไลม์ตัวนั้นสิ
あそこのスライム
ใสยังกับคริสตัลเลยน่ากินจัง
キラキラして美味しそう。
สไลม์บอกฉันอยู่ของฉันดีๆ
あいつにしよう。
ตัวนั้นแหละ
しびれなさい。逃がさないわよ。これはお仕置き。
โอ้ย
何よ。
เรียบร้อย หนึ่ง มันเป็นน้ำก็ต้อง มีน้ำแข็ง ปึ๊บ น้ำแข็ง หายากครับนะ เฮ้ย เสียงอะไร ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง อะไรวะเนี่ย
ん？すごく甘い匂いがするぞ。
มีกลิ่นหอมหวานเข้มข้นในอากาศ
それに、
อีกอย่าง เธอได้ยินเสียงอะไรนั่นไหม
何か聞こえないか？
เสียงคนขอความช่วยเหลือเหรอ
おう、あそこの遺跡からだな。
เสียงเหมือนมาจากกองสร้างหินนั่น
あ、あの宝盗団たちが誰かを閉じ込めてるんじゃないか？
อะโจรล่าสมบัติพวกนั้น เอาใครมาขังไว้น่ะ Let's go สวัสดี
相手を間違えたな。
พวกโจร โจรจ๋า สวัสดีจ้า
こいつはどうだ？
グオパー、火を吹け。
はっ。
しびれさせちゃうわよ。
おとなしくしやがれ。
เมลซะ
ふっやっふっ、消えるんだ。熱々でしょ。ふっ。
そりゃ。
はっ。はあ。
มีหลายเวฟด้วย
とグオパーよへいたとりゃふっや
บุ้งเข้าไป หมด เอา Sweet Flower ผู้ใดนี่ กุญแจ เหมืองต้าน
助けてくれてありがとう。
ขอบคุณท่านมากนะที่ช่วยนักเดินทาง
あの強盗団たち、そこのスイートフラワーをいじるついでに俺にまで暴力を振るってきて。
ไม่งั้นฉันคงเน่าอยู่ในคุกนั่น กองโจรล่าสมบัติพวกนั้นตอนอารมณ์ดีก็จะไปดูแลดอก Sweet Flower แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็หันมาจัดการฉันแทน
楽勝楽勝。そんなに感謝しなくてもいいからさ。
เรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องขอบคุณเราขนาดนั้นหรอกนะ ฮ่าฮ่าเข้าใจเข้าใจ
分かってる。ちゃんとお礼は用意するよ。
ฉันจะเตรียมของขวัญตอบแทนไว้ให้เธอทั้งสองแน่นอน ไม่ต้องหรอกนะ
いいえ、
อย่าพูดแบบนั้นสิ
君のおかげで助かったんだから。
ฉันรอดมาได้เนี่ยต้องขอบคุณเธอนั่นแหละ
俺はリーユエ港
ฉันคือเหมิงต้านผู้ส่งสินค้าให้ร้าน
明星祭の供給業者モータンだ。
มิงซิงเจวเวลรี่ใน Liyue ปกติแล้วฉันจะเดินเตร็ดเตร่ตามภูเขาเพื่อมองหาของโบราณอะ
普段は山で骨董を探してるんだが、まさか
แต่คิดไม่ถึงว่ากองโจรล่าสมบัติจะเล็งโบราณสถานที่เดียวกับฉันซะได้
強盗団と同じ遺跡を見つけるとは。うっかり
กว่าจะรู้ตัวก็ถูกจับไปขังซะแล้ว
奴らに閉じ込められてしまった。
เฮ้อ
恩人様、
ผู้มีพระคุณ
何か必要なものは？
คุณยังขาดอะไรเหรอ ของโบราณ ของล้ำค่า
骨董、
หรือของจุกจิกต่างๆ
貴重品、
ขอแค่คุณต้องการ
俺が持ってるものなら何でも。
และขอแค่ฉันมี แค่ความหวังดีของคุณก็พอแล้วล่ะ
待った。
เดี๋ยวก่อน
あるものを探してるんだ。
เรากำลังตามหาของบางอย่างอยู่นะ
おや？
เอ๊ะ อะไรเหรอ
どういうものを？
プレゼント用の箱はないか？
เธอมีกล่องของขวัญไหมเอาที่สวยๆหน่อย
綺麗なやつ。お菓子を入れるんだ。
แบบที่เอาไว้ใส่ขนมน่ะ
もちろんさ。
มีอยู่แล้ว
骨董業者たるもの、箱は必需品だろう。
ค้าขายของโบราณจะไม่มีกล่องของขวัญได้ยังไงล่ะ
明星祭には七国でも一流のギフト箱があるよ。
ที่หมิงซิงเจวเวลรี่เรามีกล่องใส่ของขวัญที่ดีที่สุดในทั้ง7ประเทศเลย
店主には俺から言っとく。
คุณรอสักครู่นะ ฉันจะไปบอกเถ้าแก่ก่อน
時間がある時に店に取りに来ればいいさ。
คุณสามารถรับกล่องนั้นได้โดยไปหาเธอที่ร้านได้ทุกเมื่อที่ต้องการนะ
よかった。アイシン グスライムの箱は
เยี่ยมไปเลย Sugar Frost slime ของเรามีกล่องหรูๆใส่แล้ว
これで解決だな。
ได้กล่องมาแล้วนะฮะ ขนมยังไม่ได้เลย ได้กล่องมาแล้ว โอ้ย <laughs> ไปไกลวะเนี่ย โอ้โห100 กว่าเมตร ให้ไปเอากล่องก่อนด้วย เอาล่ะ เรามาถึงกันแล้วนะ กับ Liyue กิ้งไปเลย โอ้ร้านยังหรูเลย
こんにちは。
สวัสดีคนที่ชื่อเหมิงต้านบอกว่าเราสามารถมาที่ร้านเพื่อมารับกล่องสวยๆได้
ここに来れば綺麗な箱をもらえるってモラに言われたんだけど。
ええ、彼から聞いたわ。
ลุงเหมิงบอกฉันหมดแล้วล่ะ
彼を助けてくれてありがとう。
ต้องขอบคุณพวกเธอทั้งสองที่ช่วยไว้
うちの商品の多くは彼が集めてきてくれてるの。
สินค้าที่ที่สุดในร้านฉันล้วนเป็นลุงเหมิงเอามาให้ทั้งนั้น
彼に何かあったら私の商売もおしまいだわ。
ถ้าเขาเป็นอะไรไปธุรกิจของฉันคงไปต่อไม่ได้
さあ、
เอานี่ตัวกล่องของขวัญนี่ก็เป็นของโบราณ
この箱自体が骨董品でね、
คงมีอายุอย่างน้อย
140 年以上の歴史があるわ。
140 ปีได้ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วย
綺麗にしておいたから。これでいいかしら。
ลองดูว่าพอใช้ได้ไหม
おお、
ได้ใช้ได้เลย
すごく素敵だ。そうだ、
จริงสิ ขอยืมอย่างอื่นอีกได้ไหม
他のものも見ていいか？
ええ、品物は棚にあるからどうぞ。
แน่นอน ของที่อยู่บนชั้น เชิญคุณเลือกตามสบาย
旅人、この大きい銅缶
รู้ดีหม้อดินนี่ดูท่าทางไม่เลวเลยนะ
すごそうだよな。これをボール代わりにしてかき混ぜたら
ใช้ของโบราณมาทำเป็นชามผสม
きっと美味しいお菓子が作れるぞ。
ขนมต้องทำออกมาอร่อยแน่นอน
できた。
เสร็จแล้วจูก้าฟอสไลม์ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
唯一無二のアイシングスライム。
เอาไปใส่ในกล่องของขวัญจากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาล
ゆっくりと箱に入れて粉砂糖をかけて。
ここに摘みたての花があるわ。
มีดอกไม้สดที่เพิ่งเด็ดมาด้วย
一緒にどうかしら。
เอาไปตกแต่งสักดอกสองดอกสิ
やったー、完璧だ。
ว้าว สวยจังเลย ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกผิดนะ
よし、
เอาของทุกอย่างมาแบบ
オイラたちの栄光と富を箱に入れたぞ。
เอาล่ะใส่ทุกอย่างลงไปในกล่องนี้แล้วทีนี้เราก็ไปหาหนิงกวงที่ Jade Chamber กันเถอะ
凝光の会いに軍玉閣へ行こうぜ。
กินได้ปะเนี่ย <laughs> ขนมจริงเหรอ แช่แข็งด้วยนะ